มีใครอีก ไอ้ตัวที่ไม่ใช่คนนะเด็กตัวที่มองไม่เห็นเนี่ย ยินนะมันไปด้วยไอ้กอรีนเราเนี่ยมันไปด้วย ไอ้กอรีนเราอ่ะมันไปด้วยยินที่มันอยู่กับเราเนี่ยมันไปด้วย นะเพราะเผลอมันไปชวนเพื่อนตามทางเนี่ยไปด้วยอีก แต่ตัวฮันนะพระองค์ทรงรู้อยู่แล้ว เพราะนั้นมันยากนะพี่น้องนะจะหลุดกันไปยากแล้วก็ไอ้ตัวที่เราพาไปด้วยนี่แหละมันก็เป็นพยานให้กับเราอีกอะไรอ่ะ อวัยวะทั้งหมดที่เราพาไปด้วยนั่นแหละ เป็นพยานหมดเลย รอดยากไหมนี่ ดูท่าจะรอดยาก นะ ไอ้นี่ส่วนใหญ่เนี่ยมันลืมไงลืมไปว่ามันมีพยานมากันเป็นขโยงเลยลืมกันไปเข้าใจว่าถ้าปิดประตูแล้วก็ไม่มีใครเห็นแล้วก็เรียบร้อย เข้าใจว่าถ้าดึกๆแล้วก็คนมานอนกันหมดแล้วก็ไม่มีใครรู้นะลักษณะอย่างนั้น Dan firman Allah Ta'ala และ Allah Subhanahu Wa Ta'ala ได้ทรงดำรัสว่า وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ซูเราะห์ฟุศศิลัตอายะห์รกอมยี่สิบสอง Artinya dan tiada ada kamu dahulu di dalam dunia bersembunyi pada ketika mengerjakan kejahatan daripada mensaksikan atas kamu oleh segala telinga kamu dan segala mata kamu dan segala kulit kamu, dan tiada dapat bersembunyi daripada sekalian saksi yang tersebut melainkan dengan meninggalkan segala kejahatan itu sama sekali. Artinya หมายความว่า Dan tiada ada kamu dahulu และไม่ปรากฏว่าพวกเจ้าทั้งหลาย dahulu ก่อน นะ ตอนก่อน ที่ dalam dunia ในโลกนี้ แปลว่าอีตอนก่อน ที่พวกเจ้าทั้งหลายยังอยู่กันในโลกนี้น่ะไม่ปรากฏว่าพวกเจ้านั้นน่ะ bersembunyi ปิดบังอำพรางซ่อนเร้น นะ ก่อนหน้านี้ในโลกดุนยาไม่ปรากฏว่าสูเจ้าทั้งหลายนั้นเตียดาดอกกาหมูไม่ปรากฏว่าสูเจ้าทั้งหลายนั้น bersembunyi ปิดบังอำพราง ซ่อนเร้น pada ketika ในขณะ mengerjakan kejahatan กระทำ ประพฤติ kejahatan ความเลวความชั่ว ไม่ปรากฏว่าจะสามารถอำพรางอำพรางจากอะไร Daripada mensaksikan จากการเป็นสักขีพยาน Atas kamu เหนือพวกเจ้า เป็นพยานเหนือนี่แปลว่าเป็นพยานปรักปรำ Mensaksikan atas เนี่ยไม่ใช่ bagi atas นี่ นะ ลินมาดรอ มันมาดรัดมันเป็นอันตรายและไอการเป็นพยานเนี่ย คือเป็นพยานปรักปรำเล่นงาน ก่อนหน้าในโลกดุนยาไม่ปรากฏว่าสูเจ้า ปกปิดอำพรางในขณะกระทำความชั่ว ได้เลย จากการเป็นพยานปรักปรำ ต่อพวกเจ้าทั้งหลายอะไรแหละเป็นพยานน่ะ Oleh segala telinga kamu แปลตัวหลัง oleh อะไรที่มันเป็นมนุษย์สีกันมันเป็นพยาน Segala telinga kamu บรรดาหูของพวกเจ้าทั้งหลาย Telinga นี่หู นะ ไอ้หูที่เราไปฟังไปได้ยินมานั่นแหละได้ยินเสียง Dan segala mata kamu และบรรดาตาของพวกเจ้าทั้งหลาย ตาน่ะไปมองดูอะไรมา Dan segala kulit kamu และบรรดาผิวหนังของพวกเจ้าทั้งหลาย kulit นี่หนัง นะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไอตัวที่มันนำสิ่งเหล่านี้ผ่านมานะสู่ความคิดสู่การปฏิบัติของพวกเราทั้งหลายรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายแหล่ ไอตัวที่ผ่านรูปเนี่ยคืออะไรเลยไอรูปมันผ่านเข้ามาเนี่ยผ่านอะไรผ่านตาสิ รสผ่านลิ้น กลิ่นผ่านจมูกเสียงผ่านหู สัมผัสผ่านผิวหนัง เซลล์ประสาทที่อยู่ที่ผิวหนัง มันจะเป็นพยานหมดเลยในวันนั้น Dan tiada dapat และย่อมไม่ได้ นะย่อมไม่ได้แปลงั้นก่อนย่อมไม่ได้ Bersembunyi ปกปิดอำพราง แปลเป็นไทยได้ว่าย่อมไม่อาจปกปิดอำพรางได้เลย Daripada sekalian saksi yang tersebut จากบรรดาสักขีสักขีคือสักขี จากบรรดาพยานยังtersebut ซึ่งที่ได้ถูกกล่าวมาทั้งหมดนั้น แปลว่าไม่รอดเลยนะ เราน่ะไม่มีทางที่จะปิดบังอำพรางจากการเป็นพยานของ อวัยวะเหล่านั้นได้เลย Melainkan melainkan dengan meninggalkan segala kejahatan itu sama sekali. Melainkan dengan นอกเสียจากด้วย Meninggalkan การละทิ้ง ละทิ้งละเลิกซะ Segala kejahatan itu บรรดาความชั่วทั้งปวง Sama sekali เสียเลยเลยอันนี้ภาษาเก่า แปลว่าเสียสิ้นหรือโดยสิ้นเชิง Sama sekali ทั้งหมด ทิ้งความชั่วร้ายที่มันจะเกิดขึ้นโดยการประกอบของอวัยวะทั้งหลายในร่างกายหรือผัสสะทั้งหลาย นะเสียสิ้นทิ้งให้สิ้น นะ คือทำยังไงเลยเคยทำเหมือนกับ เคยเห็นว่าพระปิดทวารนะ นะ มันจะมีพระเครื่องอยู่รุ่นหนึ่งพระปิดทวาร ปิดตาด้วย ปิดหูด้วย ใช่ไหม มีปิดตาปิดหูปิดปากปิดอะไรบางทีก็ใช้ลิง นะ มือมันเยอะเลยกันนะเวลาทำนะมือมันเยอะ ปิดนั่นด้วยปิดนี่ด้วย นั่นแหละทำมันได้อย่างนั้น นะ ตาก็ไม่ดู หูก็ไม่ฟังมือก็ไม่จับปากก็ไม่กินลิ้นก็ไม่ชิม จมูกก็ไม่ดม ทำได้ไหม ทำให้มันถูก ไอ้จะห้ามมันมันไม่ได้หรอกเราจะไปห้ามไปปิดสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันเป็นเนียมัตจากอัลลอฮ์ไม่ใช้มันนะไม่ได้ ทำไม่ได้ ตานะก็ให้มาแล้วไม่ใช้มันไม่ได้หรอก นะ หูนะก็ให้มาแล้วนะไม่ใช้นะไม่ได้หรอกแต่ก็ใช้มันถูกกับเรื่องสินะอย่าให้มันเป็นพยานเล่นงานเราได้ว่างั้นเถอะ ใช้ในเรื่องที่มันจะไม่เป็นพยานเล่นงานเราอะ ไม่ใช้กับภรรยาเราเนี่ยมีปัญหาไหม ห้ามจับไหมภรรยาเราเนี่ย จับได้ไหม ก็จับไปดิ แล้วมันจะปักปั๊มเราไหมเหรอในวันนู้นน่ะ มันจะไปปักปั๊มอะไรนี่ไม่เข้าในคดีเขาเรียกไม่ไม่อยู่ในสำนวนคดี นะไม่เป็นเหตุให้เกิดถือเป็นคดีได้ แต่มันเปลี่ยนคนสักนิดนึงมันไม่ใช่ภรรยาเราเท่านั้นแหละ เป็นคดีแล้ว ใช่หรือเปล่า อ่า ไอ้มองแหละไอ้มองเนี่ยบางทีมันก็ห้ามกันยาก นี่อย่าเจตนามอง มันแวบเข้ามามันผ่านเข้ามาเอาก็ดูไปทีนึงกันแล้วกันอย่าหันไปดูอีกทีอย่าตามไปดูอีกเท่านั้นแหละ นะลดสายตาต้องลดสายตาต่ำลงแปลว่าเบี่ยงเบนออกจากสิ่งที่ต้องห้ามนั้น ก็มองภรรยาของเราแล้วมองภรรยาเราได้ไหม ไม่เป็นคดี เราลองไปจ้องมองคนอื่นบ้างล่ะ ก็จะเป็นคดีเลยดิ ใช่หรือเปล่า ดมกลิ่นน้ำหอมภรรยาเราเป็นไง ไม่เป็นคดี แต่มันกินกลิ่นน้ำหอมคนอื่นที่มันจะภรรยาเราล่ะ ไอ้คนใส่นั่นก็ทำคดีด้วยมันเนี่ย เนี่ยมันโดนด้วยนะ และไอ้เราเนี่ยไปดมเนี่ยก็เอาด้วย